สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Aranya Channel นะคะ วันนี้อรัญญาจะพาไปรู้จักกับ 5 ต้นไม้ฟอกอากาศที่เหมาะมากๆนะคะสำหรับคนที่อยู่คอนโดหรือหอพักค่ะ อยู่ห้องเล็ก ไม่มีสวนก็ปลูกได้ ดูแลง่าย แถมช่วยให้ห้องสดชื่นขึ้นอีกด้วยค่ะ ต้นที่ 1 ลิ้นมังกร ต้นนี้นะคะอรัญญาชอบมากค่ะ เพราะเขาทนมาก อยู่ในที่แสงน้อยก็อยู่ได้ แถมยังช่วยดูดสารพิษในอากาศได้ด้วยนะคะ บางคนนะคะจะเรียกว่างูเขียว หรือ snake plant ปลูกในกระถางเล็กๆก็พอ สวยเรียบๆแบบมินิมอลเลยค่ะ ต้นที่ 2 พลูด่าง ต้นนี้ปลูกง่ายมากค่ะ ใส่น้ำก็รอด ใส่ดินก็โต ใบลายเขียว เหลืองแบบนี้จะช่วยดูดสารพิษจากพรมผ้าม่านได้ดีมากค่ะ ที่สำคัญนะคะก็คือถ้าเราเอาใส่แจกันเล็กๆ วางบนโต๊ะก็เก๋ไปอีกแบบนะคะ ต้นที่ 3 ยางอินเดีย ใบใหญ่สวยเงา ช่วยฟอกอากาศดีมากค่ะ เหมาะกับคนอยู่คอนโดที่มีแสงแดดแบบรำไร ข้อดีก็คือไม่ต้องรดน้ำบ่อย ประมาณอาทิตย์ละ 1 ครั้งก็พอค่ะ ต้นที่ 4 มอนสเตอร่า ต้นนี้นะคะอรัญญาชอบมากค่ะ เพราะจะมีใบเขียวเข้มมีลายฉลุสวยๆ ดูแล้วรู้สึกสดชื่นทุกครั้งที่เห็นเลยค่ะ มอนสเตอร่านั้นนะคะจะช่วยฟอกอากาศได้ดีค่ะ และยังช่วยเพิ่มความชื้นในห้องด้วย วางในห้องนั่งเล่นก็เก๋ วางข้างเตียงก็ดูหรู สไตล์มินิมอลหรือมูจิก็เข้ากันหมดเลยนะคะ ข้อดีนะคะก็คือไม่ต้องรดน้ำบ่อย แค่แสงรำไรกับดินโปร่งๆก็พอค่ะ ใครอยู่คอนโดแล้วอยากมีมุมธรรมชาติเล็กๆ มอนสเตอร่านี่แหละค่ะ เหมาะมากค่ะ ต้นที่ 5 เดหลี ต้นสุดท้ายนะคะที่อรัญญาอยากแนะนำเลยนั่นก็คือต้นเดหลีค่ะ เพราะเป็นต้นไม้ที่ออกดอกขาวๆสวยงาม นอกจากจะช่วยฟอกอากาศ ยังช่วยเพิ่มความชื้นให้กับห้องอีกด้วยค่ะ ปลูกไว้ใกล้เตียงนอนก็ดีนะคะ ช่วยให้หลับสบายค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือ 5 ต้นไม้ฟอกอากาศที่อรัญญาแนะนำสำหรับคนที่อยู่คอนโดนะคะ ใครเคยเลี้ยงต้นไหนแล้วบ้าง หรืออยากให้แนะนำต้นไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Aranyachannel ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ